ภาษีคริปโตตกลงจะเก็บยังไง นักลงทุนรอความชัดเจน VeChain ออก Stablecoin VUSD มีโปรเจกต์อะไรแอบซ่อนไว้หรือเปล่า สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนัตตี้และ CryptoShot EP 35 นะคะ รายการที่เราคัดสรรข่าวสารในวงการคริปโตเคอเรนซีมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ และสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ ภาษีคริปโตตกลงจะเก็บยังไงกันแน่ นักลงทุนรอความชัดเจนอยู่ค่ะ ในช่วงต้นปีแบบนี้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าถึงเทศกาลยื่นภาษีแล้วนะคะ และสำหรับเราค่ะที่เป็นนักเทรดสายคริปโตต่างก็เฝ้ารอว่าเอ๊ะแนวทางในการเก็บภาษีจะเป็นอย่างไรกันแน่ ล่าสุดค่ะทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ นายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้ออกคำสั่งให้กรมสรรพากรค่ะ เร่งหาความชัดเจนในเรื่องของหลักเกณฑ์ การคิดคำนวณภาษีจากการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีค่ะ ทั้งนี้ค่ะทางอธิบดีกรมสรรพากรนะคะ ดร.เอกนิติค่ะ ก็ได้รับคำสั่งแล้วก็เร่งปรึกษาหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหน่วยงานจากทางภาครัฐ อย่างธนาคารแห่งประเทศไทย หรือว่าสำนักงานกลต.ค่ะ ซึ่งก็รวมไปถึงการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานภาคเอกชนด้วยค่ะ มาช่วยกันระดมมันสมองนะคะ ว่าเอ๊ะแนวทางในการเก็บภาษีคริปโตมันจะเป็นยังไงดีค่ะ ทั้งนี้ค่ะทางอาจารย์มิกค่ะ คุณยุทธนาศรีสวัสดิ์นะคะ ซึ่งเขาเป็น CEO แล้วก็ผู้ก่อตั้ง iTax ค่ะ ก็ได้ออกข้อเสนอแนวทางนโยบายในการจัดเก็บภาษีคริปโตค่ะ ผ่านทาง Facebook ของเขานะคะ ซึ่งโพสต์นี้ค่ะ ก็ได้รับความนิยมอย่างมาก และก็ได้รับการแชร์ไปแล้วถึง 1,400 ครั้งเลยทีเดียวค่ะ ทางอาจารย์มิกค่ะ ก็ได้ออกมาอัปเดตนะคะว่าทางกรมสรรพากรค่ะ เขาได้รับข้อเสนอของทางอาจารย์มิกไปพิจารณาแล้วนะคะ โดยใจความสำคัญของข้อเสนอฉบับนี้ค่ะ นั่นก็คือการคิดคำนวณภาษีค่ะ มันควรที่จะคำนวณจากผลกำไรที่หักผลขาดทุนไปแล้วจนเป็นตัวเลขสุทธิก่อน ถึงค่อยนำตัวเลขสุทธิตรงนี้มาคำนวณภาษีค่ะ นอกจากนี้ค่ะทางฝั่งสหรัฐนะคะ ทางประธานเฟดค่ะ หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐค่ะ นายเจอโรม พาวเวลนะคะ ก็ได้กล่าวระหว่างการประชุมสมาชิกวุฒิสภาคองเกรสที่ผ่านมาค่ะ ว่าทางธนาคารกลางค่ะ เขากำลังจะออก report ฉบับใหม่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีซึ่งคาดว่าจะออกได้ภายในสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ แถมเรายังมีตัวแทนสมาชิกจากสภาคองเกรสจากรัฐมินนิโซตานะคะ คุณทอมเอมเมอร์ค่ะ ที่เขาก็ได้ออกมาทวีตว่าข้อบัญญัติฉบับใหม่ของคริปโตเคอเรนซีกำลังจะออกมาแล้วด้วยค่ะ บทสรุปของภาษีคริปโตประเทศเรา แล้วแนวทางกฎหมายคริปโตของสหรัฐจะเป็นยังไง ต้องรอติดตามกันนะคะ ไปที่ข่าวถัดไปของเรากันดีกว่าค่ะ VeChain ค่ะ ออก VUSD ค่ะ Stablecoin ตัวใหม่ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีอะไรอุบไว้อยู่หรือเปล่า ปัจจุบันนี้ค่ะเราก็จะมีบล็อกเชนมากมายที่เราใช้งานกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Ethereum Chain หรือว่า Matic Chain ค่ะ วันนี้ค่ะนัตตี้อยากจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่ง chain ที่น่าสนใจ ซึ่งนั่นก็คือตัว VeChain นั่นเองค่ะ ตัว VeChain นะคะ มันคือบล็อกเชนบนแพลตฟอร์ม Smart Contract ค่ะ ที่เขาจะเน้นการใช้งานในทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Supply Chain แล้วก็การ tracking ติดตามสินค้าต่างๆ ค่ะ โดย Consensus หรือว่าฉันทามติที่เขาใช้ในการยืนยันธุรกรรมค่ะ มันไม่ใช่ proof of work ที่ใช้กับ Bitcoin นะคะ แล้วมันก็ไม่ได้ใช้ proof of stake ที่ยิ่งเรา stake มาก แล้วก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนมากด้วย แต่ว่าเขาใช้ proof of authority ค่ะ ซึ่งตัว proof of authority นะคะ มันจะระบุเลยค่ะ ว่าใครที่สามารถยืนยันการทำธุรกรรมได้บ้าง ซึ่งข้อดีของ POA ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือความรวดเร็วในการประมวลผลธุรกรรมนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันเร็วมากจริงๆค่ะ ทั้งนี้ค่ะตัวเหรียญของ VeChain นะคะมีชื่อย่อ VET ค่ะ แล้วก็เคยทำ all time high ที่ราคา 0.27 ดอลลาร์ไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 17 เมษายน 2564 ค่ะ ล่าสุดค่ะทาง VeChain ค่ะได้ประกาศจับมือกับบริษัท Stably นะคะ เปิดตัวเหรียญ Stablecoin ค่ะ ที่ชื่อว่า VUSD ค่ะ โดยตัวเหรียญ Stablecoin ตัวนี้ค่ะ ก็จะมีเงิน US ดอลลาร์ back up จริง ๆ ค่ะ และจากเหตุการณ์นี้นะคะ ก็ทำให้เหล่าสาวก VeChain ค่ะ เกิดข้อสงสัยแล้วก็ต่างจับจ้องนะคะว่าการที่อยู่ดีๆ VeChain เขาออก Stablecoin นั่นหมายความว่ามันกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ ผุดขึ้นมา ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับโลก DeFi ด้วยหรือเปล่า ใครที่เป็นสาวก VeChain แล้วรู้ข่าวคราวอะไรก็อย่าลืมมาบอกกันบ้างนะคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ แล้วสัปดาห์หน้า CryptoShot จะมีอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ